สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD ช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งยูเครนในโอกาสวันเอกราชของยูเครนซึ่งตรงกับวันที่ 24 สิงหาคม 2568 พณท่านนายโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีแห่งยูเครนกรุงเคียฟ ในโอกาสวันเอกราชของยูเครนข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความสงบสุขความยืนหยัดมั่นคงความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวยูเครน ตลอดระยะเวลากว่า 3 ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันประเทศไทยและยูเครนได้ส่งเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือระหว่างกันมาอย่างต่อเนื่องข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวความเข้าใจอันดีและความเคารพยกย่องซึ่งกันและกันประเทศของเราทั้งสองจะยังคงพัฒนาและขยายความร่วมมืออันยังประโยชน์ร่วมกันให้กว้างขวางออกไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนางผ่องศรีวรนุช เวลา 17:37 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมในการพระราชทานเพลิงศพนางผ่องศรีวรนุชซึ่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2568 สิริอายุได้ 86 ปีนางผ่องศรีวรนุชเกิดเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2482 ที่อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนมโนรมสุวรรณอนุสรณ์จังหวัดชัยนาทด้วยฐานะที่ยากจนจึงได้ออกมาทำงานอยู่กับคณะละครเร่ของคุณหนูสุวรรณประกาศจากนั้นได้เข้ามากรุงเทพมหานครเป็นนักร้องวงต่างๆจนปี 2502 ครูสุรพลสมบัติเจริญชวนมาร่วมวงเนื่องจากชื่นชอบในน้ำเสียงการร้องเพลงและได้แต่งเพลงไหนว่าไม่ลืมให้เป็นเพลงร้องแก้กับเพลงลืมไม่ลงทำให้เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงอย่างรวดเร็วด้วยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เสียงโทนสูงนอกจากนี้ครูสุรพลและครูเพลงท่านอื่นยังได้แต่งเพลงให้ขับร้องเป็นที่นิยมอีกมากมายอาทิด่วนพิศวาสแผลรักปักใจถือเป็นศิลปินต้นแบบให้กับนักร้องหญิงเพลงลูกทุ่งจนได้สมญานามว่าราชินีลูกทุ่งหญิงคนแรกของเมืองไทยทั้งยังมีผลงานด้านภาพยนตร์อีกหลายเรื่องนางผ่องศรีวรนุชได้รับรางวัลเกียรติยศที่ทรงคุณค่าเช่นปี 2508 และ 2522 ได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในเพลงกลับบ้านเถิดพี่และเพลงโทษผู้ชายปี 2518 ถึง 2520 ได้รับรางวัลเสาอากาศทองคำ 3 ปีซ้อนและปี 2535 ได้รับการประกาศยกย่องกระทรวงวัฒนธรรมเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องลูกทุ่งขับร้องได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นจตุตดิเรกคุณาภรณ์ช่วงบั้นปลายอุทิศตนร้องเพลงเพื่องานการกุศลและสาธารณประโยชน์และยังทำบ้านเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อให้คนมาเรียนรู้เรื่องราวและผลงานที่เคยทำไว้และรางวัลเกียรติยศที่ได้จากการเป็นนักร้อง
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรเอกสารสำคัญเกี่ยวกับประเทศไทยที่หอสมุดแห่งชาติสิงคโปร์โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 22 สิงหาคม 2568 เวลา 13:50 น.เวลาที่สิงคโปร์เร็วกว่าไทยชั่วโมงหนึ่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปหอสมุดแห่งชาติสิงคโปร์ หอสมุดแห่งชาติสิงคโปร์นี้เป็นศูนย์กลางองค์ความรู้และสารสนเทศระดับชาติ เปิดเมื่อปี 2548 มี 16 ชั้น ออกแบบให้ทันสมัย ประกอบด้วยศูนย์การเรียนรู้ ห้องสมุดสำหรับเด็กและเยาวชน ห้องเก็บเอกสารจดหมายเหตุ ห้องวิจัย หนังสือพิมพ์เก่า และพื้นที่นิทรรศการทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และพัฒนาการของสิงคโปร์ในมิติต่างๆ ให้ความสำคัญกับการบริการดิจิทัล ผ่านระบบ e-resources และคลังข้อมูลออนไลน์ เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตในสังคมยุคดิจิทัล และเป็นที่ตั้งของศูนย์สิงคโปร์ศึกษา ซึ่งรวบรวมหนังสือสิ่งพิมพ์ และเอกสารต้นฉบับประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม การเมืองของสิงคโปร์ และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เปิดให้นักวิชาการนักศึกษาและประชาชนเข้าศึกษาค้นคว้าอย่างกว้างขวาง ในฐานะเป็นศูนย์กลางความรู้ระดับชาติ โอกาสนี้ทอดพระเนตรเอกสารเกี่ยวกับประเทศไทยประกอบด้วยพระราชหัตถเลขาสององค์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ถึงนายเรจินัลแพดเดย์หุ้นส่วนของบริษัทแฮมิลตันเกรย์แอนด์โคบริษัทการค้ายุคแรกเริ่มของสิงคโปร์เพื่อหารือเรื่องการค้าขายสินค้าของสยามและการจัดซื้อสินค้าจากลอนดอนเพื่อใช้ส่วนพระองค์สะท้อนความสัมพันธ์ทางการค้าและการติดต่อระหว่างสยามกับบริษัทการค้าในสิงคโปร์ช่วงกลางศตวรรษที่ 19 หนังสือภาพถ่ายกรุงเทพมหานครช่วงปีค.ศ. 1885 ถึง 1886 นายฟริชชูมันช่างภาพประจำราชสำนักสยามถ่ายไว้เป็นภาพทัศนียภาพและสิ่งปลูกสร้างสถานที่สำคัญในกรุงเทพมหานครอาทิพระบรมมหาราชวังวัดวาอารามพระปรางวัดอรุณวัดราชบพิตรทิวทัศน์แม่น้ำเจ้าพระยาอาคารริมแม่น้ำถนนเจริญกรุงถนนสีลมภาพบุคคลโกดังสินค้าของบริษัทการค้าในยุโรปและบ้านเรือน บันทึกของบาทหลวงกีตาชาร์ต Voyage Deuxième des Jésuites เป็นบันทึกหลังการเดินทางครั้งแรกของบาทหลวงกีตาชาร์ตพร้อมกับคณะเยซูอิตซึ่งหลุยที่ 14 ส่งไปสยามในปีค.ศ. 1685 ถึง 1686 บันทึกข้อมูลด้านภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมประเพณีพืชพันธุ์และสัตว์พื้นเมืองของสยาม บันทึกของอัศวินอเล็กชองโชมงเคอลติยงเดลัมบาซาเดอร์มิสเตอร์เลเชอวาลิเยเดอชมงอลาคูดูคอยเดเซียมค.ศ. 1686 บรรยายถึงระบบการปกครองประเพณีศาสนาการค้าและรูปแบบพิธีการในราชสำนักสยามสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชรวมทั้งบรรยายถึงความสวยงามของเรือพระที่นั่งบันทึก Journal of an Embassy from the Governor General of India to the Courts of Siam and Cochin China ค.ศ. 1828 บันทึกของนายจอห์นครอฟเฟิร์ดเป็นบันทึกการเดินทางและภารกิจทูตจากรัฐบาลอินเดียอังกฤษไปยังราชสำนักสยามและโคชินจีนรวมทั้งแผนที่เก่าแผนที่การเดินเรือหรือแผนที่ภูมิศาสตร์ที่มีไทยหรือสยามเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หอสมุดแห่งชาติสิงคโปร์มีบทบาทสำคัญไม่เฉพาะในประเทศสิงคโปร์แต่ยังมีอิทธิพลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นแหล่งอนุรักษ์และอ้างอิงเอกสารทางประวัติศาสตร์เช่นบันทึกของนักสำรวจการเดินเรือบันทึกทางการทูตเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมระดับภูมิภาคเอกสารจำนวนมากสามารถเข้าถึงได้ทางออนไลน์ ที่สำคัญหอสมุดแห่งชาติสิงคโปร์ยังพยายามเก็บหนังสือหรือสิ่งพิมพ์เก่าในอดีตของภูมิภาคนี้มาจากที่ต่างๆเพื่อการศึกษาเชิงเปรียบเทียบรวมถึงหนังสือหรือเอกสารหายากของไทยที่มีเก็บไว้ที่หอสมุดแห่งชาติแห่งนี้ จากนั้นเสด็จออกณชั้นลอยชั้น 11 โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลสิงคโปร์พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางอุรีรัตน์เจริญโตเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์อัครราชทูตผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือฝ่ายทหารบกและฝ่ายทหารอากาศและข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสิงคโปร์ระหว่างวันที่ 19 ถึง 22 สิงหาคม 2568 เวลา 17:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลสิงคโปร์ไปอาคารรับรองพิเศษท่าอากาศยานชางงี นางอุรีรัตน์เจริญโตเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์นางสาววองเสี่ยวผิงแคทเธอรีนเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสิงคโปร์ประจำประเทศไทยผู้ช่วยทูตทหาร3ฝ่ายข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 408เสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทย จากเริ่มตั้งถิ่นฐานสู่มหานครของโลก 60 ปีที่ผ่านมา สิงคโปร์ปรับตัวกับความเปลี่ยนแปลงมาตลอด รวมความหลากหลายต่างเชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม เพื่อสร้างชาติ แต่ยังคงรักษารากเหง้า อัตลักษณ์ ตัวตน เป็นรากฐานที่แข็งแกร่งของคนสิงคโปร์ขณะเดียวกันยังต้องก้าวต่อ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ของคนรุ่นปัจจุบันและรุ่นต่อๆไป ด้วยผืนดินและผืนน้ำที่มีอยู่ ให้ชื่อสิงคโปร์ยังคงอยู่บนแผนที่ต่อไป สิงคโปร์สร้างประเทศให้เจริญรุดหน้า แม้ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติ แต่เป็นศูนย์กลางการค้าและเศรษฐกิจโลก เพราะผู้นำมีวิสัยทัศน์ มีนโยบายพัฒนาประเทศที่ชัดเจน เห็นว่าคนเป็นกำลังสำคัญของการสร้างชาติจึงพัฒนาคนสิงคโปร์ให้เป็นประชาชนมีคุณภาพสูง มีระบบบริหารราชการที่มีจุดหมายแน่นอน ดูแลเรื่องการศึกษา แม้คนบกพร่องทางร่างกายหรือสติปัญญา คนแก่ผู้สูงวัยด้วยระบบสุขภาพสาธารณสุข มีกิจกรรมทำด้วยกันตั้งแต่บ้าน ชุมชน สังคม ครอบคลุมทั่วประเทศทำให้ประชาชนรู้สึกว่ารัฐบาลรักห่วงใยประชาชน ให้ความสำคัญกับประชาชน และทำให้เห็นว่านักการเมืองสิงคโปร์หาเสียงและทำงานเพื่อสร้างความสุขความเจริญให้แก่คนและประเทศชาติ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์เป็นประธานเปิดค่ายกิจกรรมยุววิจัยป่า3อย่างประโยชน์4อย่างที่จังหวัดกาญจนบุรี พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เดินทางไปยังพื้นที่แปลงปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง แปลง 30 ไร่บ้านไล่โว่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่โครงการพัฒนาชุมชน ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรี ภายใต้มูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นห้องเรียนธรรมชาติจัดสร้างขึ้นตามพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา องค์ประธานมูลนิธิภูบดินทร์เพื่อยกระดับการศึกษาและพัฒนากระบวนการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชน ในพื้นที่ธุรกันดารและเป็นการพัฒนาที่สอดคล้องสมดุลกับทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่อนุรักษ์ โดยเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2564 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จไปทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ และทรงปลูกต้นอบเชย ซึ่งได้ส่งเสริมให้ปลูกเพิ่มเติมในพื้นที่ เนื่องจากเป็นต้นไม้ที่มีประโยชน์และมีสรรพคุณทางยา ทั้งยังเป็นการสร้างสมดุลให้แก่ชุมชนและพื้นที่ป่าจากนั้นเดินทางไปยังโรงเรียนบ้านกองม่องทะ สาขาบ้านสารวะ ตำบลไล่โว่ เป็นประธานเปิดค่ายกิจกรรมยุววิจัยป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างรุ่นที่ 4 ครั้งที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2568 ระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 สิงหาคม 2568 มีนักเรียนโรงเรียนบ้านกองม่องทะสาขาบ้านไล่โว่ และโรงเรียนบ้านกองม่องทะสาขาบ้านสารวะ เข้าร่วมจำนวน 64 คนในการพัฒนาพื้นที่โครงการมูลนิธิภูบดินทร์คำนึงถึงความสมดุลระหว่างการพัฒนาทางด้านต่างๆ เนื่องจากพื้นที่ดำเนินการเป็นแหล่งมรดกโลกของประเทศไทย และยังให้ความสำคัญในการปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่รู้รักและหวงแหนธรรมชาติ และผืนป่าให้คนอยู่ร่วมกับป่าอย่างยั่งยืน อันเป็นการสนองพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ในการพัฒนาประเทศและสังคม
สวนกาแฟ